เอ ทีนี้เปลี่ยนสอง เฮ้ย อย่าเคาะเยอะ
จะใส่สลีปมันไม่สุดหรอก
อืมขี้เกียจ
เออจะลอง
ทำไมแกไม่ใส่ให้สุดดีๆวะ
ใส่ให้สุดเด้
มันมันมันเหลือเยอะเหรอวะ
มันเลยออกมา
เยอะ มันเกินมาข้างนอกเลย
เอาจริงอ่ะโทษ
จริง อะไร อ๋อ
อ๋อ
มีวิวัฒนาการมา
คราวนี้พลาดด้วย
stand up Vanguard Energy Raizer
Stand up Vanguard Brawler Fighting Dagohit
จากฝั่งนี้
อืม
ฝั่งนี้ใช่ไหม draw right จบเถอะ
Draw ได้ ห้าพัน อ่ะห้าพันตี Vanguard
ห้าพันนะนะ
ซีเรียสนะเนี่ย
มาแต่ฝั่งนี้ stand draw ได้ คอ หนึ่งหมื่นสองพันจบตี Vanguard
ตรงใช่ไหมครับ
ตรง
หนึ่งหมื่นสองพัน no guard จะไปการ์ดไหวนี่ไงหรอ มีคีกันห้าพัน
เราความสามารถตัวนี้ใน turn ใน turn เรา เอ่อตัวที่อยู่แถวเดียวกันบวกกันสองพันก็เป็นหนึ่งหมื่นหกพัน โจมตี Vanguard
หนึ่งหมื่นหกเลยเหรอ
อืม
บ้านี่มันแค่หมื่นเดียวเอง ก็ การหมื่นหนึ่ง
หนึ่งห้าได้หนึ่งครับเช็คน่าเสียดาย
ได้หนึ่งเข้า yeah
เชิญ
stand and draw ได้ call call นี่มันรวมพลเมดปะ
เอาไม่ใช้ไม่ใช้เหรอไม่ใช้
เออ ก็ ก็นี่ไงเข้าสู่ช่องเข้าสู่ช่อง
อ่า
น่ากลัว
เข้าสู่ช่องเรีย
อ่า
counter blast หนึ่งเมื่อมี Brawler
อ่า
ก็ retire หนึ่งตัว
มีหมื่นสองมาด้วย
จังหวะนี้ก็ เก้าพันโจมตี Vanguard
โอกาส
First check
หนึ่ง damage ของดีกันเลย
เก้าพันโจมตี Vanguard
พันต้องการแล้วล่ะการห้าพัน
เขียน หนึ่งหมื่นสี่พันโจมตี Vanguard
โอกาส อะไรวะ
ของดีสองใบ
stand and draw ไร call call
อืม
ฝั่งก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โจมตี Vanguard
No guard บวกห้าพัน
พอพัน van
แรงครับ
หมื่นสองดีเดียวกัน
เฮ้ย โอเค
ตัวนี้หนึ่งหมื่นหนึ่งหนึ่งหมื่นหกพันความสามารถเมื่อมี unit ในแถวเดียวกันบวกสามพันหนึ่งหมื่นเก้าพัน
หนึ่งหมื่นเก้าพันต้องการหมื่นห้าอย่างต่ำ no guard
เช็คหนึ่ง เช็คสอง
อ่ะขีด้วยนะ
critical พลัง
ห้าพันบวก draw บวกหมื่นไปทำไมหมื่นเก้า
จบเทิร์น
Stand and draw drive call
โอเค
call
สองใบ
call
อือหือ
ก็ หนึ่งหมื่นแปดพันโจมตี Vanguard
โนกะ
First check อ่า บวกห้าพัน
อ่าฮะ
draw second check heal บวกห้าพันฝั่งนี้เหมือนกัน
หนึ่ง damage
อืม
ฮิวฮิวไม่ได้อะ
อ่ะฮะ
บวกพลังเป็นหมื่นหก
อันนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน
อ่าฮะ
สองหมื่นเท่าไหร่เนี่ยสองหมื่นสี่
อ่าฮะ
โจมตีเรียกา
โอกาส
อ่ะตัวนี้ ลง drop zone ไปบวกสามพัน
เออ
หนึ่งหมื่นเก้าพันโจมตีเรียกา
ตายเถอะ
อืม
แตน เป็นรอบ มาละก่อนอื่นซิกเมด
นี่
หนึ่งสอง สามสี่
เขาซีได้ด้วย
ชาชา ลีเจียน
มา
ขอ เกรดสามล้วนไม่น่าหรอกหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
ไปเลย
โจมตี Vanguard ไม่โจมตีดิโจมตี Vanguard โจมตี Vanguard
intercept ห้าพัน
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันโจมตี Vanguard
อ่า การ์ดห้าพัน
ตัวนี้ สองหมื่นแปดพันโจมตี Vanguard
สองหมื่นแปดพันความสามารถล่ะ
เอาสามารถเหรอตัวนี้ถ้า boost แล้วตี hit Vanguard เอาเข้า soul counter blast หนึ่ง stand Raizer ได้สองตัว
ปล่อยไม่ได้อีกสองหมื่นแปด
เออ
ใช่ไหม ก็ สองหมื่นหนึ่ง
เออ
อันนี้หนึ่งได้เข้า สองได้เข้า
สองได้นะเช็คหนึ่งไปเช็คสอง
อืม
stand บวกพลัง
อืม อย่าดิ
หมื่นหก
หนึ่งหก
ตีแหวน
โนการ์ดมีการ์ดแล้ว
จบเทิร์น
stand and draw Legion
อือฮึ
Sigma ก็เอา All trigger สี่ใบ
อือฮึ
ออกไป โอเค
ไม่โอเค
ทำไม รู้สึกไม่สบาย เออ ทีนี้ counter blast สอง
นั่นไง
ได้ความสามารถตีแถวหน้าทั้งหมด
เออ บวกพลังห้าพันด้วย
อ่า ใช่บวกพลังห้าพัน เลื่อนตัวนี้ขึ้นมา งั้นเปิดก่อนเลย สองหมื่นอันนี้เท่าไหร่หมื่นหนึ่ง
อ่าฮะ
ตั้งเนี่ย สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน สามหมื่นสองพันโจมตี Vanguard
สาม ห้า perfect guard แต่ว่า perfect guard ให้ rear guard
ฮะ เอาจริงดิ
จริง perfect guard ให้ rear guard ตัวนี้
อืม
ที่เหลือปล่อย
first check second บวกห้าพัน draw
ตัวนี้ retire ตัวนี้หนึ่ง damage
โอเค ก็ อันนี้เป็นหมื่นห้าเพราะว่ามีรีไปหนึ่งตัว
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็ หมื่นห้าโจมตีเรียกา
ตาย การ
ทำไมล่ะ เฮ้ย ลืม
ไม่เป็นไรนี่คือตายก็ตายหมด
อืม
อืม
หมื่นสี่โจมตี Vanguard
ดูการ รอ trigger จั่ว
อืม
แตน หนึ่งรอ โนวาที่ไม่มี rear guard สองหมื่นแปดตี van อย่างนี้แหละ
สองหมื่นแปดเลยเหรอ
เออ
สองหมื่นแปดเฮ้ยเยอะไปอ่ะ อ่า perfect guard
เช็คหนึ่ง เช็คสอง เชิญ
โอเค stand and draw อืม โอเค ตอนนี้แบบไม่มี rear guard ให้ตีแล้วอะ แย่ โคตรแย่เลย งั้นก็ เอาตัวนี้ลงมา
อืมฮึ
soul blast นี่หรือ soul charge soul blast หนึ่ง บวกห้าพัน ให้กับตัว ตัว นี้ ก็เป็น สองหมื่นห้าพัน สามหมื่นสองพันโจมตี Vanguard
อืม perfect guard ทิ้ง perfect guard นี่แหละ
อ้าว ตาจนแล้วจริงๆดิ first check second check อ้าวอ้าว มาเต็มเลยเนี่ย ก็ หนึ่งหมื่นสองพันโจมตี Vanguard
ฝั่งนี้เท่าไหร่
ฝั่งนี้หมื่นสี่
หมื่น การห้าพัน
โอเค หมื่นสี่พัน
การหนึ่งหมื่น แตน แอนดรอ ตาย
ยังยังไม่ตาย
ไม่รอดอ่ะ
รอดดิ
ไม่รอดอ่ะ ไม่รอดจริง สองหมื่นแปดพันโจมตีแวนการ์ด
สองหมื่นแปดพัน อันนี้เป็น สองหมื่นหนึ่ง
อืม
นี้หนึ่งได้เข้า มิด
ให้ตายเถอะเช็คหนึ่ง เช็คสองกินเข้าพลัง จบเทิร์น
Stand โอ้ and draw โอ้ว้าว สองหมื่น เจ็ด
ทำไมคาร์บัสสองเองอ่ะ
อะไรนะ
ใช้ไปสองครั้งอ๋อใช้ครั้งเดียว
ก็ใช้ไปครั้งเดียว ครั้งที่แล้วไม่ได้ใช้เพราะแกไม่มีแหวน
อ๋อ ไม่มีเกียร์
ไม่ไม่ไม่มีเหรียญไม่มีแหวนก็ตาย
ไม่มีแวน
อ่ะ สองหมื่น
อ่าฮะ
เจ็ดพันโจมตี Vanguard มา perfect guard มีไหม
อ่าอย่าขานหมื่นกลายเป็นห้าพันสองอัน perfect guard
มี trigger ก็ตายเนี่ย
เออ
First check
อันเนี้ย
อ่ะบวกห้าพัน and draw
รออีกไม่ได้
Second check ขีเผา
เออ
เยี่ยม
เก็บไปละ
ก็ หมื่นเก้าสองขีด
สามหมื่น
อืมเมื่อกี้คนรวมใช่ไหม หมื่นสองหมื่นเจ็ดแวน
สามหมื่น แลนแอนดรอโอ้ย
ไม่ทะลุว่ะ เฮ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อย่าเฮ้ยพร้อมกันดิ
ตายแพ้ นี่ นี่มันอะไรกันนี่มันเข้าตาจนสุดๆ
เฮ้ยยังรวยอยู่นะดูรวย damage
สองหมื่นแปด
สองหมื่นแปด
เออ
perfect guard ครับผม perfect guard ครับ
เช็คหนึ่ง เช็คสอง
โอ้ย
เชิญ
โอเค stand and draw ว้าว จังหวะนี้ก็ไม่ต้องอะไรมากตีตีไป เดี๋ยวเขาก็ทนไม่ไหว อ่ะสองหมื่นเจ็ดตี van
โนโนกะมาเลยคีเพิ่งออกไปใบเดียว
first check second เนี่ยไม่มีอะไรเลย
คิดเขาแพ้หรอก โอ้ย
<laughs> โอเค
ไม่โอเค
โอเค
โอเคแล้ว จบเกมเนี่ย
เฮ้ย เร็วดีไงได้คลิป CC Puroshop ของเรา เปิด pre-order แล้ว แล้วไง
ก็สั่งสิครับ
เว็บเว็บ ซี ซี puroshop ดอท คอม